สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับอู่มาโนชการช่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมเจ้าซีรี่s700นะครับผม อันนี้กำลังจะขับ เอาเข้าไป ยัดแท่นโบกี้นะครับ อันนี้สวยครับ ติดจองเรียบร้อย นี่ครับเก่าญี่ปุ่น ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ เดิมของคันนี้จะเป็น8ล้อนะครับ8ล้อ10น็อต ช่วงล่างใหญ่ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้เราก็เอาไปทำ จัดระบบใหม่นะครับ อันนี้มีเจ้าของแล้ว ครับช่างใหญ่ ครับนิ่มๆครับ รุ่นนี้กำลังฮิตนะครับ นี่ลูกค้าชอบแบบหน้ายื่น มันจะมีเดิมจะมีหน้าตัดกับหน้ายื่นครับแล้วแต่คนชอบครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้ายื่น หัวแคบ หัวสองตอน สวยครับ สดๆเลยครับลงจากญี่ปุ่นครับ นี่รอรถก่อน ก็ รถเยอะตอนนี้ กระจกข้างนะครับกระจกฝั่งขวาอยู่ติดประตู อันนี้จะเป็นสติกเกอร์จากนอกเลยนะครับสีเงาเงาเลยครับ เนี่ยสีเงาเงาเลย เริ่มจะเป็น8ล้อมาครับ เป็น ข้างหลังจะเป็นชุดถุงลม นี่นะครับ สองคันหน้าเทนะครับ ให้ดูระบบ กระซีเงาเงาเลยครับผม ถังน้ำมัน300ลิตร ชุดถุงลมครบ ตัวนี้เราก็จะถอดออกนะครับ ชุดเพลาถุงลม ของเราก็จะถอดออก กระซีตัวนี้ยาวน่าจะ จากหลังหัวเก๋งมาประมาณ9 เมตรน่าจะได้ครับผม ยาวมากครับ อันนี้เราจะเอาไปวางเครนนะครับ วางเครนวางเฮียบ ทำกระบะสายลองครับ เดี๋ยวให้ช่างจอดเดี๋ยวจะรีวิว ก่อนทำนะครับ ก่อนทำกับหลังทำ สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะยกหัวให้ดูนะครับเดี๋ยวจอดข้างหน้าก่อนยกหัวก่อน อ้าว เดี๋ยวให้ช่างเขายกหัวให้ดูนะครับ สวยกิ๊บเลยครับ มาเดิมๆเลยครับข้างหน้า ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับคันนี้สวยจริงครับ พามาติดใจครับผม เครื่องเดิมๆ คันนี้จะเป็นเครื่อง Ao9 นะครับ344 แรงม้า นี่ครับผม เครื่องก็จะประมาณนี้เลย พ่อ แผงตัวนี้ยังใหม่กริบอยู่นะครับผมก็จะมีแผลนิดหน่อย ตอนยกหัวมาจากลงจากตู้นะครับ สวยกิ๊บเลย คัสซีชุดคานหน้า อยู่ครบหมด แถบหน้าทำ3ตัว คานสองก็เท่ากันครับ คัสซีนี่แบบเลี่ยมๆเลยครับ สวยครับยังไม่ได้ทำอะไรครับมันก็จะมีพวกสนิม ก็จะสนิมบ้างนะครับ สนิมอันนี้เป็นเรื่องปกติครับ มาจากเขาแต่ไม่ผุนะครับ พวกชุดถุงลมเนี่ยเราก็จะถอดออกหมดเลยนะครับ เนี่ยชุดเราชุดนี้เราถอดทิ้งหมด คันนี้จะทำเป็น12ล้อนะครับ แท่นแหนบ อันนี้เราก็จะถอดออกสำหรับ ลูกค้าอยากได้เป็น6ล้อมาเสริมเป็น10ล้อนะครับเราก็ เอาชุดตัวนี้ไปเสริมเป็น10ล้อให้ได้ครับ ราคาก็ โทรมาสอบถามได้สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจจาก6ล้อเสริมเป็น10ล้อ เราถุงลมครับ เราก็รับทำ เดิมถังลมมาก็จะมี5ลูกครับ5ลูก เราก็จะเอามาจัดทรงใหม่นะครับตัวนี้เรารื้อออกหมดเลย สวยๆเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ เดี๋ยวเอาหัวลงก่อนเอาหัวลงเลย สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะได้เป็น ซีรีส์700นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวยื่น ไม่ว่าจะเป็น8ล้อ10ล้อ12ล้อเราก็ทำนะครับเราจัดหาให้ได้ครับ อันนี้เดิมๆเลยครับ สภาพก็จะประมาณนี้ครับผม ตามสั่งสเปคตามลูกค้าสั่งเลยนะครับว่าจะเป็นดัมเกษตรหรือรถล่องครับผม ติดเทียบ ก็จัดให้ได้นะครับ สภาพก็ สั่งก็จะสวยประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวไปดูภายในก่อน เดี๋ยวพาไปชมภายในครับเนี่ยสีเดิมๆยังเงาอยู่นะครับ มันจะเป็นสติ๊กเกอร์ มาจากเขาเลย นี่นะครับภายในดำ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ พวก แผงข้างบนเนี่ยเราก็รื้อทำความสะอาดซักใหม่หมดนะครับ เบาะเราก็จะหุ้มใหม่ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเบาะเดิมก็ได้ครับ ทำมาสภาพโอเคเราก็ซักเอา พวกพรมพวกชุดพรม ข้างในนี่เรารื้อใหม่ทั้งคันเลยนะครับ รื้อทำใหม่ สวยๆเลยครับผม ภายในดำ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ซีรีส์700ว่าจะเป็นหัวตัดหัวยื่นก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อู่มาโนชการช่าง เบอร์โทร 0652481831 ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาชมตอนทำเสร็จนะครับ ว่ามันจะออกมารูปร่างแบบไหนจะสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็การขึ้นกระบะนะครับคันนี้ก็จะลูกค้าสั่งต่อกระบะ ล่องนะครับ กระบะคาโก้ ติดเฮียบข้างหน้านะครับ ลูกค้าซื้อเฮียบมาเองคันนี้ ก็ฝากติดตามผลงานอู่มาโนชด้วยนะครับผม สวัสดีครับ